มาพี่น้องราบงัวราบงัว คนแล้ว คนแล้วครับคนแล้ว ระดับเจ๊ คนลาบงัวแล้วครับ ลาบงัวขัวไก่
ไปเอาไปเบิ่งตรงพุ่น เอาไปเบิ่งตรงพุ่น
นี่ต้มก็มีเลยนี่ พี่โอ้ ตักต้มก็นั่นนี่พอดีเลยตัวนี้ ต้มเสร็จแล้วครับ บุบุเลยพี่น้อง โอ้
ตั้งกระทะคั่ว
เอ้าเพิ่นจะกินเพิ่นบ่กินอันนี้บ่
ฮะ
เพิ่นบ่กินแบบนั้นบ่
อันเพิ่นไงบ่กิน
อืม
เพิ่นน้อยกินอยู่
นี่ เสร็จแล้วครับต้ม แล้วเราก็จะคั่วได้บัด
มาควายควายเขา
อืม
สิเฮ็ดของเขาเพิ่มอีก ใส่บักพริกของเขา
ลูกชายไงว่า ต้องการคั่วว่าซั่น
ใส่หมูกินดิบ
จัดตัว
โอ้ยของเขา
กินหัวคั่ว มาเด้อพี่น้อง ลาบร่วมกันครับผม กินลาบกินราบ
เฮ้ย
หมด เพื่ออาบน้ำเลยมาส่ง
กินบักพริก กินบักพริกหรือแม่กิน เฮ้ย อยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน
ซิมซิม อื้อหือ
นัวบ่
เอเล่ เอเล่เอเล่
ต้มเฮากับปรุงใส่บักพริกใส่อย่างเอาบอก
อืม
ของเราต่างหาก ตักต้มของเฮามาอีกนะ
อืม
แต่ของลูกก็ต้องใส่พริกใส่ดีเพิ่มของลูก สีใส่
ต้มด้วยพี่น้องต้มของพ่อของแม่เลย
ไฟแข็งเสร็จแล้วลูก
ของลูกเสร็จแล้ว นี่ของพ่อของแม่ครับเนี่ย ที่เคยกอดเศร้ากอดแรง
ใส่พริกแล้วก็ใส่ดีนของ
เอาขวดใส่วะ
ใส่พริกใส่ถั่วใส่ดี
ผักหอมมาโลดผักหอมเบิดแล้วบ่ต้นหอมผักชีเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วเด้
เบิดแล้วก็แล้ว
แล้วก็เบิดเลย
มามาน้องมากินลาบด้วยกันน้อง มาเด้อกินลาบน้องกันที่งานดูมื้อนี้ มามามาขับรถมากินลาบน้องกัน ที่บ้านมาเลยตอนนี้กำลังกับฮ้อนจับๆได้นี่
เสีย
มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิมากินลาบกินก้อยน้ำกันนี่ ผู้ใดอยู่บ้านไกลเลื่อนเคียง เอิ้นเบิดสุผู้สุคนละมาโลดครับผม นี่โอ้ยคักบ่จังดอก แซ่บแซ่บแซ่บ กินข้าวน้ำกันครับผม ป้าแป้งไปกินข้าว แซ่บเลยครับวันนี้
หมอน้อย หมอใหญ่
อยากไปแท้เกรงใจว่าท่านมาแม่น้องมากินด้วยกัน
มามา
มาปุ้ยมา
กำลังลงมือ
มาเด้อมาเด้อขี่รถมากินน้ำไอ้น้ำพิติกนี่ มามาน้องนี่ข้าวเหนียวก็มีเห็นไหมต้มก้อยก็มีเกรงใจทำไมมาเลย มากินด้วยกันมากินด้วยกัน แซ่บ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  มาเด้อมาเด้อ อยู่บ้านผัวอ๋ออยู่บ้านผัวติเออมาตัวมากินตัว
มากินตับ กินตับเหรอมาบ้านผัวน่ะ
มาเด้อมาเด้อ
เอาบักพริกสดมาเนี่ยนะเขา
แซ่บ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  แซ่บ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 
แช่แข็ง
มามาน้อง อยู่บ้านผัวสนิทคุณปะ มาซักผ้าด้วยแหละคุณแล้ว มาเด้อมาเด้อ ลงมือได้นี่ มาเด้อพี่น้องเพื่อนสิมากินลาบกินก้อยนำกันครับผม เซิร์นเซิร์นเซิร์น มามาน้องมากินข้าวด้วยกัน
อัน เดินแฟงกับไฟแล้วคือยังมาบุ
ยังบ่ทันนี่บ่ บ่ทันอยากกูจักแล้ว
เบิ่งนี่อย่างนั้นรู้บอกออกมาเบิ่งไม่ผิด
มาเด้อลูกเสร็จแล้วนะ มาไฟแฟงมากินข้าวเสร็จแล้ว
ก็หิวเพราะว่าค่อยบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่
อืม
แต่เช้า
ข่อยซิมแน่เด้เฮ็ดไปนำซิมไปนำแล้ว
เจ้ากินเนี่ยเจ้าก็กินก่อนไป
อืม
พูดไปเบิ่งลูกเตะบอลของเจ้าก็กิน
แม่นเจ้าให้บ่ทันได้กินแต่เช้าพุ่นเนาะ
อืม
เอาผักเขียวๆมาในหน้าเฒ่ากับยาดิบ อืมเขาเป็นผักจังบุญเมืองสวีเดน มาเด้อมาเด้อพี่น้อง กินลาบนำกันครับผม มาเด้อมาเด้อ
ยังสดิ้ง
มาแม่ปุ้ยย่างมาเลยตัวใกล้ๆนี่อยู่บ้านผัวนี่ ย่างมากินนำกันน้อง มามามา
ยังบอกกินลาบอยู่ทั้งกินลาบสุก
อืม อืม เรียกดิบให้จักสองหน่วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ มึงถึงอยู่ดอกเอาไว้หั่นละบ่ต้องยกมาดอก
เขากินสองคนเนาะ
อืมก็ถึงก็สิเป็นหยัง นี่บ่ถึง
มาสิลูกมันข้าวจะเย็นก่อนแม่เอาข้าวใส่จานไว้แล้ว โทรฟรีโทรรุ่นแล้วอยู่บ้านก็ได้
โคมอำลำ
อันนี้ของลูกอันนี้ของแม่ อันนี้ของพี่แฟงพี่แฟงกับไปกินด้วยกันได้
ทำไมไฟเท่เดี๋ยวท้องก็เสีย
ไม่เสียหรอกไฟเคยกิน
ทำไมไม่ถามนี่ทำไมตอนทั้งเป็นเด็กทำไมไฟกินมันไม่ได้ทำไมตอนไฟนี่แม่มีอะไรมีจะให้ไฟเยอะกว่าไฟตอนไฟเป็นเด็กเนี่ย
น้องเคยลองกินหลายครั้งแล้วอ่ะ อืม
อืม โอ้ข้าวอร่อยจังเลยวันนี้
ตอนนี้นะครับผมพี่น้องพอกันไหมเลยครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับและสวัสดีครับผม
ฮะ